การควบคุมแบบไม่เชิงเส้น Nonlinear Control เป็นการควบคุมระบบที่มีความซับซ้อน โดยใช้วิธีการที่ไม่สามารถแยกตัวเป็นส่วนย่อยแบบเชิงเส้นได้นั่นคือการควบคุมแบบไม่เชิงเส้น จะใช้ในกรณีที่ระบบมีพฤติกรรมที่ซับซ้อน หรือที่ซับซ้อนมากขึ้นจากระบบเชิงเส้นที่สามารถควบคุมได้ง่าย และมักต้องใช้ความรู้จากทฤษฎีและเทคนิคทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน เพื่อควบคุมระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นระบบกระบวนการเคมีดังแสดงในภาพมีจุดทำงานอยู่ที่ CBS เท่ากับ 0.9 เราจะนำระบบไปสู่จุดทำงานที่ 0.9 ก่อนเป็นอันดับแรก นั่นคือ Process Startup หลังจากนั้นจะย้ายจุดทำงานไปที่ 0.85 เป็นครั้งที่ 2 และย้ายไปที่ 0.95 เป็นจุดที่ 3 และจุดสุดท้ายครั้งที่ 4 กลับไปที่เดิม 0.9 โปรดสังเกตความไม่เชิงเส้น เมื่อจุดที่ต้องการควบคุมอยู่ออกห่างจาก 0.9 ความยากก็คือยิ่งเราเลือกจุดทำงานห่างจากจุดเริ่มต้นมาก เท่าไหร่การควบคุมของเรายิ่งต้องซับซ้อนมากขึ้นด้วย นี่คือตัวอย่างวิดีโอเพิ่มนำเสนอการสอนที่ bangsaenAI Studio เราออกแบบวิดีโอเฉพาะความสนใจของผู้เรียนได้